สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีมังกรประจำวันที่ 15-21 มกราคม 2567 ค่ะ สัปดาห์นี้ภาพรวมนะคะ เกี่ยวกับหน้าที่การงาน การดำเนินชีวิต ไปอย่างเต็มที่ มีพลังงานนะคะ ที่เปี่ยมล้น แล้วก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ เป็นสัปดาห์ที่ต้องระวังเรื่องของความประมาทหรือว่าความสะเพร่านะคะ อาจจะทำให้ต้องแก้ไข ในเรื่องของการงานช่วงนี้อาจจะเกี่ยวกับการวิ่งเต้น การพยายาม การเปลี่ยนแปลง การโยกย้าย การขนส่ง หรือได้เผชิญกับสถานการณ์ใหม่ๆในชีวิตช่วงนี้ บางรายเกี่ยวกับการที่ต้องมีเพื่อนนะคะ เพื่อที่จะช่วยเหลือในเรื่องของหน้าที่การงาน ต้องมีการประนีประนอม สัปดาห์นี้เกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์นะคะ อาจจะทำให้การงานที่ทำร่วมกันมีปัญหาหรือเกิดขัดข้องนะคะ ก็ต้องค่อยๆคิดค่อยๆเคลียร์ร่วมกันหาทางออก ด้านการเงินนะคะ สัปดาห์นี้เกี่ยวกับการชำระค่าใช้จ่ายที่อาจจะล่าช้าหรือถูกเลื่อนออกไป อาจจะมีเรื่องของการเงินนะคะ การหมุนเงินในช่วงนี้ หรือจะต้องมีการเดินทางนะคะ ถึงจะได้รับทรัพย์เข้ามา เรื่องของสุขภาพสัปดาห์นี้เกี่ยวกับการปรับปรุงดูแลตัวเองนะคะ อาจจะมีการลดละเลิกอบายมุขหรืออาหารขยะที่ไม่มีประโยชน์ หมั่นดูแลออกกำลังกายนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ ที่ป่วยก็ยังต้องพักฟื้นรักษา ส่วนคนโสดสัปดาห์นี้ความสัมพันธ์นะคะ ระวังเรื่องของความลุ่มหลง หรือการเผลอใจนะคะ การพบรักเร็วเกินไปเป็นต้น ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ความรักช่วงนี้ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดี อาจจะมีการวางแผนเดินทางร่วมกัน การซื้อของ การเดินทางเกิดขึ้นได้ในสัปดาห์นี้ค่ะคุณสามารถเลือกรับชมคอนเทนต์อื่นๆในช่องเราเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ด้านข้างนี้ หรือหากคุณมีความคิดเห็นสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลย เรายินดีรับความคิดเห็นของคุณ หรือติดตามเราเพิ่มเติมพิมพ์ค้นหา KarmicKensho เพจ Facebook หรือแอดเพิ่มเราเป็นเพื่อนได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง KarmicKensho ของเราด้วย และพบกันในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ